มัน มาอันต่อไปครับมาอันต่อไป
น้ำ
ท้ายนี่ละ
อันนี้ต้นไม้น้ำแซ่บมันแซ่บอยู่ในค่ะ มันบ่ต้องมาเอาน้ำ แต่ว่าน้ำถึงจะกินน้ำเดียว มันบ่เหลือจะกินน้ำได้
ครับเมื่อนี้ บาวไล่สไตล์อีสานนะครับสิพาไปยามกุ้งครับใส่ไว้เมื่อวานนี่ไม่รู้ว่าสิได้บ่ได้นะครับมื่อนี้บ่ได้ใส่หลายมื้อแล้วลองไปไปลองเบิ่ง ค่อยๆลงมาเด้อ เริ่มหลังแรกครับหลังแรก นี่นะ นี่ครับอยู่กับมาครับ มือกล่องนะครับลูกซ้าย นี่นะครับ โอ้ผมตกทาง ลูกซ้ายเป็นมือกล้องให้ครับมือนี่ บ่ผ่านครับบ่ผ่าน บ่ผ่านเลย ไว้นี่ก่อน ยังพี่อีก ลูกชาย ไอ้เป็นมือกล้องให้ครับก็เลยบอลนี่หน่อย มันค้างได้ไหมล่ะ เออ อันนี้ประมาณบ่ ฟังเสียงครับฟังเสียง โอ้เยอะครับเยอะ ว่านี่ฝนตก ฝนตกเมื่อวานนี่ก็เล่น โอ้ที่ก็แตก ปลาใหญ่ดูนี่ ว่านี่ฝนตกครับตัวนี้มันครับมัน นะครับไปเบิ่งตัวข้างในอีก มือกล้องให้กาสิ คุกคักนิดนึงไปครับหลังต่อไปครับนี่ เอาลุ้นน้ำกันเด้อ หลังนี่ มันบ่ ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียงโอ้ ได้ก้อยได้ก้อยได้ก้อย มันครับมันมัน มาอันต่อไปครับมันต่อไป
อืมน้ำ
ท้ายนี่ละ ขึ้นมันวะนี่ อะไรยมครับอะไรยม เยี่ยมเหมือนกันครับตัวนี้ เรียกว่า แข็งครับ กดติดไปก่อนเหลืออีก สี่อ่าอีกสามอันครับอีกสามอันเอาไปเบิ้งน้ำกันครับว่า เป็นไง อ่ะเอามาอีกก่อน เจ้านี้มันต้องเบียด โอ้จังครับจัง ตอนนี้ปลาซิวครับตัวนี้ ตัวนี้บ่ค่อยบ่ค่อยหยะปานใดครับตัวนี้ แล้วก็เติมกัน งั้นไปนี่เหลืออยู่อีกสองอันครับอีกสองอัน ฟังลองฝนครับไป เอาไปยังฝน ค่อยมาเด้อ
ก้อนหินเขาเกือโอ้ บูบูบู
โอ้ย
ก้อนหินเขาเกือ
ตายกล่องลูก ไอ้ไอ้พี่มา เกือบกับท้ายร้อยครับเกือบตากล่องร้อย ติดติดก่อน อีกหลังนึงครับ มือกล่องไหมครับมือกล่องไหม เทียมมาคนเดียวครับบัดนี้มาลูกชาย เอาผลงานเนี่ยถ่ายผลงานเนี่ย อึ๊บ เออหลังนี่บ่บ่หยะ ได้จัก หยุมนึงนี่แหละ เหลืออีกอันนึงครับ เราจะพาไป นะครับมันพุ่นกะห้างยออุดปูจุพุ่น ก็สิบ่ ก็สิบ่ได้หรอก มามา โอ้นี่มือกล้องครับนี่ มือมือกล้องตัวน้อยครับ อย่างมาน้ำพอเอา นั่นแหละครับ โอ้ตัวนี้ห่าง เขาปะเนาะ ตัวห่างนี่บ่ได้ครับตัวห่างเราต้องเอาไปส่ง ตัวห่างได้ปู เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ผลงานนักกันครับเบิ่งผลงาน เอากดกดกด จิบพาไปเบิ่งผลงานจะรถครับพี่น้องมา ตามมาครับ อากาศดีครับมื้อนี้อากาศ สดใสครับมื้อนี้ แดดกำลังแห้งครับเช้านี้ กินก้อยกุ้งครับ พอได้อยู่ครับมื้อนี้พอกับพอได้พอได้กินพอได้ก้อย นี่ครับเบิ้งเบิ้งเบิ้งผลงาน เดี๋ยวอีกสองหลังครับ หลังนี้ก็ถือว่าเยอะครับหลังนี้ถือว่าเยอะเอารวมกันรวมกัน นี่เป็นสวรรค์มันรู้มันนะ หลายแล้วครับพุ่นนะก้อย เศร้าเด้ฮะ
เพราะว่าหันนั่นยุงมันมักแต่บนนี้มันนี่มอเล็ก
โอ้ยนะครับมือกล่องมานำเมื่อนี่อยากมาเบิ่งวิธีการใส่กุ้งมาสั่นอยากมาหัดน้ำพอ ก็ขอ ขอบคุณนะครับที่ร่วมติดตามบ่าวบรรลัยสไตล์อีสานเมื่อนี้ เพิ่ง เริ่มเฮ็ดให้ชนะแล้วครับช่วงนี้ ฝนฟ้าก็มาแล้วครับ เมื่อนี้ก็สวัสดีครับ